สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็ สายๆของวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ คลิปนี้ก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ส่วนคอฮานอยก็ลงให้แล้วครับเนาะช่วงเช้า ถ้าเป็นคอฮานอยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับ ก็ถ้าหาไม่เจอก็กดตรงรูปคนครับเนาะรูปคนข้างล่างซ้ายมือ ก็เข้าไปค้นดูเลยครับว่า ชอบคลิปไหนยังไง เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะก็ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ ก็ยืนยันคำเดิมว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบค่อยไปลงทุนนะครับเนาะถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม <coughs> ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเนาะถึงแนวทาง ทั้งหมดเลยทั้งนอยลาวไทยนะครับ ประมาณนี้ ก็วันนี้บรรยากาศคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรา ริมทะเลสวยๆหาดเจ้าหลาวจันทบุรีนะครับเนาะ สุดอากาศบริสุทธิ์ ลมพัดเย็นๆถ้าใครทำงานอยู่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนก็ถือว่าไปเที่ยวในตัวนะครับเนาะ คนทำงานกลับมาก็เหนื่อยแล้วไม่อยากไปไหนแล้วพักผ่อนดีกว่า ก็ ถือว่ามาเที่ยวได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ หาดเจ้าหลาวอากาศดีมากครับเนาะลมพัดเย็นๆ ทะเลสวยงามมาก ที่จันทบุรีนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาครับเนาะไม่ใช่วันจันทร์วันศุกร์ที่ผ่านมา แนวทางของ ผลของลาวพัฒนานะครับศุกร์ที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับเนาะ เลขหกตัว หนึ่งไอ้ไม่ใช่หนึ่งครับเนาะเจ็ดแปด หนึ่งสี่ ใหม่นะครับเนาะเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลอ่านไม่ถูกครับเนาะผมไม่ชอบเลขเบิ้ล เห็นเลขเบิ้ลอ่านไม่ไปไม่เป็นเลยติดอ่างเลย เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ สองตัวล่างก็หนึ่งหนึ่ง สามตัวบนก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด สองตัวบนก็เจ็ดเจ็ดนะครับ หนึ่งหนึ่ง กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดแน่นอนมากครับเนาะ เราถ้าพี่เขาจะทำนะครับเนาะไปแนวนี้เลยนะครับเรา ถ้าพี่เขาจะทำ บางที ศูนย์สามตัวก็มี ถ้าพี่เขาจะทำนะครับเนาะถ้าพี่เขาไม่ทำก็ บางคนจับทางถูกนะครับเนาะเว้นสองสามงวด จัดเบิ้ลเลยนะครับบางคนเขาบางคนเขาบอกที่คนรู้จักกันนะครับเนาะ ถ้า เห็นไม่เบิ้ลสองสามงวดในงวดที่สี่เนี่ย จัดเลยเขาบอกจัดหนักเลย ก็ ลองดูครับเนาะที่บ่าวสารคามไม่ชอบเลขเบิ้ลครับเนาะถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์นะครับบ่าวสารคามก็จะเป็นนอยลาวไทยครับเนาะหงายหลังนี่ครับเนาะ จบเกมเลย ใช้เก็บฉากเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดของบ่าวสารคามไม่มีครับเนาะ เลขเบิ้ลอย่างที่บอกไม่ต้องพูดถึง บ่าวสารคามให้เด่นให้บนละให้บนล่างเด่นหกรองเจ็ดนะครับ ซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ ก็ติดเจ็ดนะครับเนาะแต่พี่เขาเป็นเจ็ดเจ็ด ค่อนข้างมั่นใจเหลือเกินถ้าพี่เขาไม่เบิ้ลนะครับเนาะไม่รอดครับเนาะไม่น่ารอด บ่าวสารคามจับคู่ให้เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง ขึงไว้แทบหมดครับเนาะขึงไว้หมดเลย พี่เขาออกเจ็ดเจ็ดซะก็หงายหลังไปครับเนาะ ก็ให้ดูที่เลขเด่นครับเนาะบ่าวสามค่อนข้างมั่นใจเลขเด่น เลขเด่น มีลุ้นแน่นอนครับเนาะซื้อให้ติดไว้นะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบบ่าวสารคามจับคู่ให้บ่าวสามย้ำประจำนะครับว่าให้หาตัวประกบเองได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ เอาง่ายๆก็คือ บ่าวสามจับคู่ให้แต่ละหลักหลักละสี่คู่นะครับ นอกเหนือจากนั้นหกคู่ครับไปหาเลือกเอาได้เลยนะครับนอกเหนือหกคู่ ไปเลือกได้เลยบ่าวสามเรียกเด่นแม่นใช้ได้ผิดน้อย แต่ว่าจับคู่ไม่ค่อยเข้าเลยก่อนง่ายๆครับอย่างที่บอกหกคู่ที่เหลือนะครับไปหา ไปหาหยิบจับเอาได้เลยนะครับเนาะ หยิบจับได้เลยโอกาส โอกาสได้ตังค์มีสูงนะครับมีสูงมาก ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับซื้อติดสองตัวนี้ไว้เหมือนเดิม มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ วันนี้เด่นเก้าเด่นแปดนะครับ เด่นเก้าเด่นแปด เมื่อวันศุกร์เด่นหกเด่นเจ็ดนะครับวันนี้เด่นเก้าเด่นแปดจับคู่นะครับ จับคู่เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะเด่นเก้าเด่นแปดจับคู่เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดคู่นะครับ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่เก้าสาม เก้าสอง แล้วก็แปดสองนะครับ เก้าสาม เก้าสอง แปดสอง แต่ก็ย้ำนะครับเนาะอันนี้เป็นตัวเน้นนะครับเนาะเก้าสาม เก้าสอง แปดสอง เพราะว่าบางที ลาวพัฒนาก็ลอกการบ้านไทยเราไปเหมือนกันครับเนาะอย่าลืมหกสามกับสามสองติดไว้หน่อยก็ดีนะครับเนาะถ้าใครคอ ตำลาวนะครับเนาะ บางทีตำลาวก็ลอก รัฐบาลไทยเราเหมือนกัน บางทีรัฐบาลไทยเลยเราก็ไปลอกเราเหมือนกันครับเนาะสับไปสับมาแต่ลาวพัฒนาจะลอกเราเยอะฝ่านะครับเนาะลองดูครับเนาะหกสามสามสองลองกันไว้นะครับ คอตำคอ ตำลาวน่าจะรู้ดีครับเนาะ น่าจะรู้ดี ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับ มีให้ลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสาม หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสามนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสาม แล้วก็หนึ่งแปดสองนะครับ เน้นให้สามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ทั้งชุดสองตัวและชุดสามตัวนะครับเนาะดูสิรัฐบาลไทยเราแตกตัวลิ้นไปแล้ว ตำลาวจะน้อยหน้าไหมก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ หวังว่าจะยอมแพ้ครับเนาะเข้าตัวเน้นๆเหมือนกันเลยนะครับ พี่เขาจะมาก็มาทั้งบนทั้งล่างครับเนาะบทจะมาก็จะไม่มาไปเลย ไม่ลุ้นอะไรครับลุ้นอย่างเดียววันๆพี่เขาจะเบิ้ลก็พอครับเนาะ ลาวพัฒนา ถ้าเบิ้ลลำบากครับเนาะลำบาก แล้วพังไม่เบิ้ลยังยากเลยครับเนาะ ลุ้นว่าจะเบิ้ลก็พอถ้าเบิ้ลละงานงอกเลย ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะอยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้แต่ละวันสามคู่ครับเนาะว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ เก้าสาม เก้าสอง แล้วก็แปดสองนะครับ เก้าสาม เก้าสอง แปดสอง สามคู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะชอบที่สุด งบน้อยจัดไปครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขาไม่ลงทุนก็ไปได้ลุ้นนะครับเนาะลุ้นปากเปล่าก็ไม่มัน บาทสองบาทก็ว่ากันไปครับเนาะค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็ ใครพลาดทางวันที่แล้วก็ รอแก้มือวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเนาะรอแก้มือ ช่วงนี้ก็หาข้อมูลกันไปก่อนนะครับเนาะหาข้อมูลทำการบ้านไปก่อนก็ประมาณนี้ ก็ ครบถ้วนครับเนาะครบถ้วน สำหรับ คอตำเรา ก็อย่างที่บอกนะเนาะซื้อติดสองตัวนี้ไว้ครับเนาะถ้าไม่ชอบที่บ่าวสารจับคู่ให้ซื้อติดสองตัวนี้ไว้ มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ